ดีค่ะกับช่อง Channel Ruby Ploy นะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษเพราะว่าตอนแรกกะจะไม่ได้ตั้งใจถ่าย <laughs> เพราะขี้เกียจถือกล้องไปมาแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เรามากับเพื่อนเราหนึ่งคนนะคะ เราอยู่กับนัทนะคะ วันนี้พวกเราจะไปดอยขุนช้างเคียนกัน คือวันนี้ชุดเราจัดเต็มมากเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปดอยหัวหมูแล้วคือไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือหนาวมาก วันนี้เราจะแวนขึ้นไปกันอีกรอบ ตอนแรกแผนว่าจะไม่ได้อัด vlog นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรากับนัทไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนาน ตั้งแต่จบทริปเกาะกูดเมื่อปีที่แล้ว จนมาถึงตอนนี้ก็คือเพิ่งได้มาเที่ยวด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บความทรงจำหรือเปล่าเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ เอาไว้เก็บไว้ดูตอนแก่เนาะเอาละค่ะเดี๋ยวพลอยกำลังเดินทางไปเอารถแล้วเราจะแวนขึ้นไปที่ขุนช้างเคียนกัน สบายมากขนาดหัวหมูผ่านมาแล้วขุนช้างเคียนก็คือเบเบ ไปเจอกันที่ ไหนดีอะที่ตีนดอยก่อนละกันเนาะไปละบ๊ายบาย ตีนดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะคะบีบแต่ตกใจ เดี๋ยวเราจะแวะทำบุญกันตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีตักบาตรตอนเช้า
เช้า
ใช่ใช่
ตีนดอยตีนดอย
ก็คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ ก็จะมีวางขายเลยไปทำบุญ อันนี้ก็ได้ของใส่บาตรแล้วนะคะเราไป
ชุดละ 30ค่ะ
ชุดละ30 บาท เดี๋ยวเรารอพระดีกว่าค่ะ ใส่บาตรกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นดอยกันนะคะ กิโลนัดรู้ไหม
ไม่รู้
โอ้นี่คือไม่มีความรู้อะไรบนหัวเลย
<laughs> ไม่มีความรู้ค่ะ คือไปก็ไปเลย
ไปขึ้นดอยกันดีกว่า
ไป ลุยลุยลุย
คือมันแกล้งเราเว้ย <laughs> มันแกล้งเราตอนมันลงหลีกเมื่อกี้
บีบเงินด้วยอ่ะ
นี่ไงดอยหัวหมูเรา ตอนนี้นะคะเราเลยดอยหัวหมูเรามาละ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขุนช้างเคียนกัน ว้า คือถ้าใครจะมานะคะแล้วถ้าขับรถยนต์เป็นเราว่า เอ้ยขับมอไซค์เป็นอะเราว่าเอามอไซค์มาดีกว่าเพราะว่าทางมันแคบมากแคบไม่พอ รถเวลาจะสวนทางกันต้องจอดให้อีกฝั่งนึง โอ๊ย
ไม่ได้แกล้งนะทางมันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือแบบเอารถมอเตอร์ไซค์มามันก็จะ เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ารถยนต์บอกไม่ถูก แต่ตอนนี้คือไส้ไหลรวมกันแล้วจ้ะ
ใกล้ละใกล้ถึงละ
ฝุ่นเยอะด้วย เป็นทริปที่ ความทรงจำดีๆ ถึงแล้วนะคะขุนช้างเคียนของเรา ไหนคนขับเหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ก้นด้านเลยค่ะ
<laughs> คนซ้อนเนี่ยค่ะเหนื่อยค่ะเพราะต้องลุ้นกับมันตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้กันสวยๆดีกว่านะจ๊ะไปกันเลยค่ะ ไปไหนมาเมื่อกี้คิดว่าหลง
ไปถ่ายรูปมาค่ะ
คือเดินคุยคนเดียวมาประมาณสัก100 เมตรอ้าวหันมานัดหายไปไหนจ๊ะ คนเยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะ
คือถ่ายตัวไหนก็คือติดคนเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่านะจ๊ะ ไหนก็มีแต่คนทั้งนั้นนะจ๊ะ
มุมนี้แล้วกัน
นี่ถ่ายมุมนี้ไหม มุมต้นไม้เลยแล้วก็ไปเอาดอกมาถือ เฮ้ยสวย ที่เราเดินวนหาที่ถ่ายรูปนะคะซึ่งตอนนี้คิดว่า
อากาศร้อนนะคะพลอย
จะใช้วิธีการ Photoshop ในการลบคนอ๋อคนเยอะมากคือถ่ายตรงไหนก็จะมีแต่คนติดเต็มไปหมด
คนเยอะมากจริงๆค่ะวันนี้
ใช่ใช่ใช่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยละมั้งเขาก็เลยแบบมาเที่ยวกัน
ใช่วันหยุดด้วย เยอะจริงๆมีทุก ซอกมุมของ <laughs> ต้นไม้ทุกต้น
<laughs> ใช่คือไปไหนก็มีแต่คนนะคือแบบ แทบจะคลี่ใบไม้ถ่ายรูปอะตอนเนี้ย
คือจะเด็ดใบไม้มาถ่ายแค่หน้าแล้วอะค่ะ
โอเคไปหามุมถ่ายรูปกันต่อนะจ๊ะ คนเยอะมากตรงที่เราไปถ่ายรูปกันเมื่อกี้ ก็เลยหงุดหงิดใจเดินขึ้นมาเองเลยจ้า คือตั้งใจจะมาหาที่ถ่ายรูปแต่เดินลงมาเจอร้านกาแฟเฉยเลย มันคือการหลงใช่ไหมจ๊ะ
การหลงมาหาของกินค่ะ
<laughs> แล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าร้านกาแฟตรงเนี้ยมันชื่อร้านอะไรนะได้อ่านปะ
แนะนำเนาะ ศูนย์วิจัยอ่ะข้างบนบอกศูนย์วิจัยขุนช้างเคี่ยน
เออ เออเขาบอกว่าถ้าเดินลงมาค่ะมันจะลัดไปเจอกับตรงที่จุดแลนด์มาร์คที่เขาถ่ายรูปกันด้วยก็คือเราไม่ต้องเดินตามถนนก็มาเดินอ้อมจากร้านกาแฟเข้าไปในร้านไอ้นั้นได้เลยนี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าจะมีที่ว่างให้เราจิบกาแฟไหมเอ่ยไปกันเลย
ที่สูงอะไรสักอย่าง
มาสิไม่เดินตามมาล่ะ
อาจารย์ไว้ใจ
นี่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนหลังบ้าน
ไปละจ้า
ตรงนี้คือไม่ค่อยมีคนนะคือแนะนำว่าให้มาที่นี่ค่ะ
เหมือนเส้นศึกษาธรรมชาติที่เราจะไปเจอดอกซากุระนะคะทุกคน ใช่ไหม
ใช่คือตรงนี้แบบไม่ค่อยมีคนเลย
แล้วคนมัน เงียบดีอ่ะ
คือจะบอกว่า สวยอะคือเอามาจริงๆนะถ้าถ่ายในกล้องอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามาเห็นด้วยตาเปล่าจะสวยมาก
ใช่สีมันสดอ่ะสี
คือคลิปนี้จะไร้สาระนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่มีข้อมูลเลยเราไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะหมดเดือนอะไร <laughs> ไม่ได้อ่าน
มันจะบานตอนไหนหมดเดือนอะไรแล้วก็ที่เรามาได้เนี่ยเส้นทางศึกษาเนี่ยก็คือเขาบอกมาเมื่อกี้เองนะคะ
<laughs> เออ เออ ใช่คือทุกอย่างเป็น
เรียวเท้าที่แบบ จะมาก็มาค่ะ
ถูกจ้า
กลับล่ะ
สรุปแล้วก็คือถ่ายกับใบของพญาเสือโคร่งนะคะ <laughs>
แล้วลำต้นมัน
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ อยากจะบอกว่ารถโคตรติดเลย โอ้ คนเยอะมาก เอาละค่ะ เราจะปิดคลิปแบบงงๆของเราที่ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลย ไม่สามารถแนะนำข้อมูลอะไรได้เลย ไว้แค่นี้ก่อน ประทับใจไหมคะคลิปวันนี้
ตื่นเต้นระทึกไส้ทะลักค่ะ
เออจริง
เดี๋ยวขาลงแล้วก็จะ
ใช่ เดี๋ยวค่ะเราก็จะไปเอาไส้กลับเข้าที่เดิมก่อนนะคะ
ไส้กลับแล้วค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกับ Channel Ruby Ploy ใน episode ต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เมื่อกี้เราเจอพี่อยู่คนหนึ่งเขาแนะนำมาบอกว่าน้องขึ้นไปข้างบนอีกสิมันมีดอกอีกนะ เราก็เลยหันหน้ามองกับเพื่อนแล้วก็ไปมึง <laughs> ไปกันต่อนะจ๊ะ อันนี้คือเรากำลังจะไปบ้านขุนช้างเคียนนะคะ ไม่เคยไปมาก่อนเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงว่าดอกจะเยอะแค่ไหนนะ
เรื่องผิว
เจออะไรนะ
ร้านกาแฟ กาแฟขุนช้างเคียนค่ะ
ไป ให้ขึ้นไปก่อน
คือทางเล็กกว่าตัว ไปบนดอย
เออแล้วมาบนดอยแต่กินแต่ของเย็น
ใช่ค่ะ มันไม่หนาว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราเดินขึ้นเดินลงค่ะ
เพราะเราฮอต
อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยค่ะแก้วละ50 บาท คุ้มอยู่เด้อ
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะสำหรับทริปขุนช้างเคียนที่ไม่มีสาระอะไรเลยในคลิปนี้นะคะ <laughs> มีแต่ดอกดอกเต็มคลิปเลย <laughs> ลาไปก่อนอย่าลืมติดตาม Channel Ruby Ploy ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา
6 โมงเย็นจ้า
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe พลอยข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้ง
ช่วยเพื่อนทำมาหากิน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน episode ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอ๋ออย่าลืมติดตามช่อง Ruby Ploy ทุกเย็นวันอาทิตย์เวลา
6 โม
6 โมงอะไร
ง เช้าเหรอ
6 โมงเย็นค่ะอย่าลืมติดตามแล้วก็กด
6 โมงเย็น
Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขุนช้างเคียนค่ะ